ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ อยู่ในส่วนของ Laravel Basic Training นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Routing นะครับ หรือว่าการเรียนรู้ในเรื่องของการเรียกนะครับ ยู อาร์ แอล นะครับใน Laravel นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับตัวที่เราติดตั้งนะครับ ก็จะมีหน้าตาลักษณะนี้นะครับ ซึ่งหน้าตาที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ก็ ใน method แรกนะครับ ก็จะถูกกำหนดโดย routing นะครับ routing คืออะไรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของแอป แล้วก็ไฟล์ route นะครับ .php นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ตัว หน้าแรกของเว็บแอปพลิเคชันเรานะครับ ก็จะ return ตัว hello นะครับ ซึ่ง hello อยู่ตรงไหนครับ อยู่ในส่วนของ view นะฮะ ในส่วนของ view นะครับ แล้วก็ hello ตัวนี้นะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับ โดยจะไม่เรียก เขาเรียกว่า คอมเมนต์ส่วนนี้ไปนะครับ ไม่เรียก will make hello ตัวนี้นะครับ ผมก็จะ return เป็นค่านะครับ สวัสดี ชาวโลก นะครับ โอเค save นะครับ แล้วทดลอง refresh ดูนะครับ ปึ๊บนะครับ ก็จะขึ้นคำว่าสวัสดีชาวโลกนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ routing นะครับ ใน method แรกนะครับ โอเคนะครับ ที่ เป็น method แรกในการเรียกใช้งานนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ เปิดตัวเดิมแล้วกันนะครับ ทีนี้บางทีนะครับเราอาจจะมีการ call ส่งตัวแปรเข้าไปที่ hello นะฮะ ส่งตัวแปรเข้าไปที่ hello เดี๋ยวผมเปิด hello แล้วก็เดี๋ยวขอ edit นิดนึงนะฮะ ตัว style นะฮะ เดี๋ยว style เนี้ยไม่ ไม่เอานะครับ ไม่เอา style แล้วก็จะ ลบพวกนี้ออกนะฮะ โอเค save นะฮะ ลอง refresh นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่างๆนะครับ อ่า โอเคนะฮะ เอช หนึ่ง นะครับ สวัสดี นะครับ save ลอง refresh ดูนะครับ นะฮะ ก็จะมีหน้าตาลักษณะนี้นะครับ บางทีอย่างเมื่อกี้นะฮะ เราลองทดสอบในการส่งค่าเข้าไปนะครับ การส่งค่านะครับ สมมุติว่าเรามีตัวแปร Full name นะครับ เท่ากับ มานพกอง นะครับ นะฮะเราจะส่งค่าเข้าไปที่ view ตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราจะใช้นะครับ method หนึ่งนะครับในการส่งค่าครับ นะครับ เป็น method ที่มีชื่อว่า with นะฮะ with นะครับ with with นะครับ ก็ with นะครับ ตั้งชื่อว่า my name นะครับ โดยเอาค่ามาจากตัวนี้ครับ full name นะครับโอเค save นะครับ ทีนี้นะครับเราทดลองนะครับ สวัสดีนะฮะ my name นะฮะ refresh นะครับ เห็นว่าค่าตัวแปรนะฮะถูกเซตลักษณะนี้นะครับ ไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ก็คือนะครับ เรากำหนดตัวแปร full name นะครับ มีค่าเท่ากับมานพกองอุ่นตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะส่งค่า ตัวนี้นะครับนะฮะเข้าไปที่ view นะครับ โดยเรากำหนดนะครับตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือตัวแปรที่มีชื่อว่า my name นะครับ ตัวแปร my name นี้เอาค่ามาจากไหนนะครับ ก็เอาค่ามาจาก full name ตัวนี้นะครับ ก็ส่งมาให้ view นะครับ <coughs> นี้ view ก็ ทำการแสดงผลปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็จะเห็น <coughs> หน้าตาเว็บแอปพลิเคชันออกมาลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือในส่วนที่เป็นการส่งค่านะครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับ เราจะไม่ทำการส่งค่าแบบนี้นะครับ นะฮะไม่ไม่ทำการส่งค่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรา มี อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือเราจะไม่ส่งค่าในในไฟล์เราตัวนี้นะครับ โดยรูปแบบที่ถูกต้องนะครับ ควรที่จะมีการส่งค่าจาก controller นะครับ นะฮะส่งค่าจาก controller นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ view นะครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันอีกทีเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะ เดี๋ยวลบตัวนี้ออกไปแล้วกันนะครับ จริงๆเราต้อง คอมเมนต์ตัวนี้ไว้นะครับ โอเค โอเค ผมจะสร้าง controller ขึ้นมานะครับ สัก controller หนึ่งแล้วก็จะส่งค่าไปนะในในรูปแบบที่ถูกต้องนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ผม ทำให้ดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าโอเคเราสามารถที่จะส่งค่าตัวแปรไปลักษณะนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะสร้าง controller นะครับ ที่มีชื่อว่า page แล้วกันนะครับ page นะครับ เอ่อ ก็ จะได้ลักษณะนี้นะครับ route นะฮะ get ครับ หน้าหลักตัวนี้นะครับ ก็เอามาจาก page controller นะครับ ใน method ที่ชื่อ index นะครับ จะเอามาจาก index นะฮะ โอเคนะครับ เอามาจาก index นะครับ ก็คือ อ ในหน้าแรกของเราเราเปลี่ยน นะครับ เราเปลี่ยน เส้นทางไปที่ page controller นะครับ ใน method index นะครับ โอเค save นะครับ แล้วก็ลอง refresh ดูนะครับ มันจะขึ้น error นะครับ โอเคนะครับ มัน something wrong นะฮะ โอเค มีบางอย่างผิดพลาดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะไปสร้างนะครับ controller page controller นะครับ แล้วก็ method index นะครับ โอเคนะครับ ก็คลิกขวา new นะครับ add file เข้าไปนะครับ new file page controller php นะครับ โอเคนะครับ page controller php นะครับ นะครับ จากนั้นสร้างนะครับ class class page ผมตั้งชื่อไฟล์ผิดนะครับ อ่าโอเค แป๊บนึง rename page controller อ่า โอเค page controller นะครับ class page controller อ่า ดูจากตัวอย่างตัวนี้ก็ได้ครับ home controller นะฮะ จะ extend base controller นะฮะ โอเค extend base controller ครับ โอเค save นะฮะ page controller home controller โอเค นะครับผมยังไม่ได้เปิด tag พี เอช พี นะฮะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ class page controller extend base controller นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะ pass เปลี่ยนเส้นทางมาที่ ฟังก์ชันนะครับ public function index นะครับ index โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ route ตัวนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับ โอเค นี่ผมก๊อปมาเลยแล้วกันนะครับ route นะฮะ นี่ผมจะเปลี่ยนตัวนี้เป็น index นะฮะ index โอเคนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราลอง ผมจะเปิด hello นะครับ แล้วก็ไฟล์ save as นะครับ index นะฮะ ได้หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวลองดู โอเค ก็ ได้ลักษณะนี้นะครับ ส่งค่าตัวแปรมาได้แล้วนะครับ ทีนี้แต่ว่าเนื่องจากใน ในส่วนของ Laravel เนี่ย มันจะมีระบบ theming นะครับ ระบบ theming ซึ่งการ แสดงผลตัวแปรตัวเนี้ยจะค่อนข้างที่จะสั้นนะครับ ค่อนข้างที่สั้น เราก็จะเปลี่ยนชื่อตัว ไฟล์ index เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น dot blade นะฮะ เป็น blade นะครับ เป็น blade นะฮะ dot blade นะครับ ก็ผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้ index dot php เป็น index dot blade dot blade นะครับ จากนั้นตัวนี้นะครับ แทนที่เราจะประกาศตัวแปรแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่เป็นระบบ theming นะครับ ก็คือใส่ปีกาสองครั้งนะฮะ เดี๋ยวนะครับ นี่ขอลบออกก่อน ปึ๊บปึ๊บนะฮะ แล้วก็ คลุมปีกานะครับ โอเค นะครับ ก็อันนี้ก็ก็จะคล้ายๆกับการ echo ออกมานะฮะ โอเค เขาเรียกว่าเป็นระบบ theming นะครับ เดี๋ยวลอง test ดูนะครับ refresh นะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นะฮะ ได้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของ routing นะครับ routing นะครับ เส้นทางนะครับ ว่าเราสามารถเปลี่ยนกำหนดเส้นทางตัวนี้ได้นะครับ อ่า ทีนี้เราอาจจะเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับ R O U T get อ่า อะไรดีครับ contact นะครับ เอามาจาก page controller ครับ add contact นะครับ โอเค นะครับ เราสร้าง route ขึ้นมานะครับ สร้างเส้นทางขึ้นมาว่าไอ้ contact นะ ไปเรียกเอาเอ่อมาจากไหนนะครับ เส้นทางก็คือไปที่ page controller นะครับ ใน method contact นะครับ เราก็ไปสร้าง method contact ตรงนี้นะครับ public function contact นะฮะ อันนี้ก็ return อ่าอันนี้ผมจะ return เป็นข้อความแล้วกันนะครับ ติดต่อ เรา Save นะฮะ ลองนะครับ Public นะครับ Contact นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาที่ติดต่อเรานะครับ โอเค นะอันนี้ก็คือเอ่อในเรื่องของการ request เพิ่มเติมนะครับ เราจะเห็นว่าเวลาที่เราจะกำหนดนะครับเส้นทางแล้วก็มากำหนดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มันชี้ไปที่เพจต่างๆนะครับ ได้นะครับให้มันชี้ไปที่ controller แล้วก็ method ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับเป็น view make contact โอเค contact นะครับ ตัวนี้เรายังไม่มีนะครับ ไม่มี view นะครับ ผมก็จะเอาจาก blade นี่แหละนะครับ file save as index blade เป็น index contact นะครับ index contact นะครับ โอเค ติดต่อเรานะฮะ โอเคนะครับ พอมาติดต่อเรา enter เฮ้ยอ่ากดผิดนะอ๋อ ไม่ใช่ index contact นะฮะ โทษทีครับ rename นะครับ ก็จะเป็น contact dot blade โอเค refresh นะครับ โอเคนะครับ มาติดต่อเรานะครับ ก็จะลักษณะนี้นะครับ ในเรื่องของการ request นะครับ ทีนี้พอทำอย่างนี้นะครับ มันก็จะเกิดปัญหาว่าเอ้ย เราต้องมาสร้างไอ้ตัว ตัวธีมนะครับ สร้าง สร้างไอ้ไอ้ตัวที่เป็น header footer body อะไรทุกทุกหน้าเลยฮะ ใช่ไหมฮะ หน้า index เราก็ต้องมีนะครับ หน้า contact เราก็ต้องมีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวระบบธีมนะฮะ ระบบธีมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าและใช้งานระบบธีมนะครับ ตอนนี้ก็ให้เราได้เรียนรู้นะครับว่าเวลาที่เราจะสร้าง เส้นทางที่เราสร้างในในไฟล์ route นะครับ โดยที่ กำหนดว่าจะ เป็นเส้นทางไหนนะครับ เช่น contact นะครับ เช่นหน้าแรกนะครับ ก็ให้มันไปเรียกที่ page controller นะครับใน method index นะครับ แต่ถ้าเป็น contact นะครับ ก็ให้มันไปเรียก page controller ใน method contact นะครับ แล้วเราก็สร้าง view ที่เป็น contact blade นะครับ index blade ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้ระบบ theming นะครับ เข้ามานะครับ ทีนี้ เราก็จะไปสร้าง layout นะครับ ให้กับ ในส่วนที่เป็น layout ด้านนอกนะครับ ก็คือส่วน ส่วนที่จะประมวลผลเนี่ย ก็คือส่วนที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็คือส่วนที่อยู่ตรงกลางนะฮะ ก็คืออถ้าคลิกหน้า contact ก็จะขึ้น contact นะครับ ถ้าคลิกหน้า index ก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ แต่ว่าส่วนอื่นๆก็จะ คงเดิมนะครับ โดยที่เรา สร้างเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันใน step ต่อไปเลยนะครับ